ไม่อยากเป็นคนเจ้าชู้เลย แต่ถ้าไม่เจ้าชู้จะรู้หรอว่าหนูรักพี่อะ ฮะ ดูนูนูมากเหรอดูนูนูมากเหรอดูนูนูมากเหรอไอ้หนู เลิกดูได้แล้วเลิกเอาเป็นสไตล์ตัวเองได้แล้วเอาเป็นสไตล์ตัวเองได้แล้ว เอาเป็นสไตล์ตัวเองได้แล้ว งงดิ ถ้าเซียนผมมารู้จักหรือเปล่ารู้จักหรือเปล่าพี่เลือดไม่มีเลยว่ะน้องเอ้ยน้องให้กำลังใจพี่หน่อย ฝากตบมือพี่หน่อยดิ ชนะแล้วนะจ๊ะ
อยากเติมเกมแต่ขั้นตอนก็เยอะเหลือเกิน มีอะไรที่ง่ายกว่านี้ไหม คลิกลิงก์เว็บด้านล่างไปเลย ร้าน Lucky Store เขายกเคาน์เตอร์เติมเกมมาให้ถึงที่ Free Fire ROV Call of Duty และเกมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมส่วนลดสุดพิเศษได้ทุกเวลาที่คุณต้องการ
เข้ามาฝากกดแชร์กดไลค์หน่อยนะครับมีแจกโค้ดเว็บ Lucky Store นะ มีบัตรเติมเกมบัตรเติมเงิน บัตร Garena ทุกเกมของ Garena ซื้อบัตรดูหนังก็ดูได้นะ มาแล้วใครกันนะ น้องๆหนูๆดูดิ ดูดิวิเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเฮ้ยน้อง บอกพี่ดี ไอสัตว์เอ้ย ตีป้อมดิรออะไรอะสวัสดี15คนดูนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ น้องๆหนูๆดูดิ นี่พี่ปล่อยแค่ 10% เองนะเนี่ย เข้ามาชนะพี่ได้เดี๋ยวมีแจกโค้ดให้นะ สวัสดี43คนดูด้วยนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ไอ้ที่นี่มึงแม่งแบบ มึงแม่งเอาเยอะว่ะ เฮ้ยมึงแม่งเอาเยอะว่ะ เอ็งไปถามมันดิมันคือใครวะมันมากดพี่อย่างเงี้ย เอ้ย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 มันลกกันอะมันลกกันอะ น้องๆหนูๆนะดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูมันนะ เดี๋ยวน้องๆดู มันวิ่งดินะจุกตูดแล้วนะมันจุกตูดแล้วนะ มันจุกตูดแล้วนะหนู ดูดิมันเป็นไปได้ไงวะฮะ เฮ้ย มันขี้แตกแล้วนะดูดิมันร้องไห้ปะน่ะไปปลอบมันหน่อยดิ อุ้ย อุ้ยน้อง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 ใจเย็นนะคะน้องใจเย็นนะคะ
หน่วยที่สองไปได้ ระวังปีกเอาไว้ด้วย
หน่วยที่สองไปได้ได้ยินไหมคะ น้องอุ้ยอุ้ย เฮ้ยกูจะตายแล้วอะ เฮ้ย3ตัว กูชนะมึงแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยแตกเฉยเลยเย็ดเป็ก ครบแล้วนะครับน้องครบแล้วห้ามเลิกนะครับครบแล้วห้ามเลิกนะครับ ครบแล้วห้ามเลิกนะครับแพ้แล้วนะครับสวัสดี57คนดูด้วยนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ มาครับมา1756เฮ้ย เย็ดเป็ก เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เราพร้อมกันหรือยังหนูหนู พร้อมกันหรือยังฮะพร้อมกันหรือยัง
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
มีแฟนยังคะโอ้โห ถ้าบอกว่าโสดเดี๋ยวกลัวจะมีคนน้อยใจเอาดิพี่ โสดก็ได้โสดก็ได้ เผื่อมีสาวๆมาจีบ หยอกหยอกไม่อยากเป็นคนเจ้าชู้เลย แต่ถ้าไม่เจ้าชู้จะรู้หรอว่าหนูรักพี่อะ ฮะ สวัสดี50คนดูด้วยนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวมีโค้ดแจกให้นะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกม ROV อะครับ ไปเอาไปเติมเกมอื่นได้นะครับ Free Fire ก็เติมได้นะ จริงๆ
ตาหน้าอยากหาคนเล่นลินดิคำอ่ะแล้วแจกบัตรเลย500
ลินดิสเอาทำอะไรวะพี่
เหรอ
ใช่พี่
ได้
เราไปตีป้อมมันแล้ววะเฮ้ย
ประจำ
ว้ายตัวเล็กแตกแล้วอ่ะโอ้ย มันฆ่ากูแล้วน้องๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะมึงเดี๋ยวก่อนนะมึง นี่ไงนี่ไงน้องมันโดนพี่แล้วน้องคอยดูนะมันโดนพี่แล้ว วิวิจะไปโอ้โหไอ้เหี้ยแตกคู่ บ้าไปแล้ว สวัสดี52คนดูนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ มีโค้ดดีๆแจกนะเว็บ Lucky Store นะครับแจกโค้ดเว็บ Lucky Store นะ ใครชนะเนี่ยเดี๋ยว inbox มาเลยนะแล้วจะได้3โค้ด จะได้เต็มอัตราไปเลยคนเดียว2 7 7 7 7 เฮ้ย มันโดนพี่แล้ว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 น้องๆหนูๆดูนะเดี๋ยวจับตาดีๆนะเดี๋ยวจะดูกันไม่ทันจับตาอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูมันโดนพี่แล้ว มันโดนพี่แล้ว มันโดนพี่แล้วมันโดนพี่แล้วนี่ไงน้องดูดิว่ามันโหดขนาดไหนอะ บ้าไปแล้วดูดิ2-2ตัวสุดท้ายจบแล้วจ้ะโหไอ้เหี้ย2-2อยู่นี่หว่า พี่เลือดไม่มีเลยว่ะน้องเอ้ยน้องให้กำลังใจพี่หน่อย ฝากตบมือพี่หน่อยดิ <laughs>
โน
ชนะแล้วนะจ๊ะอีหนูฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเลย ตบไปกิ้งตบไปกิ้ง ตีป้อมสิจ๊ะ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 ครบ3ตัวแล้วนะ เอ้ยเมื่อกี้ผมบอก3ตัวหรือเปล่าวะ จบแล้วจ้าเดี๋ยวไปตีป้อมเลยจ้า แตกนะจ๊ะหนูแตกนะจ๊ะแหลงคอนด้วยดิหนูหนูแหลงคอนแหลงคอน ได้ กดไลค์ไปหนึ่งที เดี๋ยวจัดเลยฮายา ไม่ทันแม่งเอ้ย เอาล่ะมึง เตรียมไส้แตกกูเติมพลังเรียบร้อยแล้ว คนหนึ่งวันหนึ่งรับได้แค่3โค้ดนะครับ ก็คือคนที่ชนะก็คือได้โค้ดเต็มๆแล้ว3โค้ดเต็มอัตรา ถือว่าคุยกันรู้เรื่องนะ เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ยแม่เรียกเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อย่าเสือก
ไอสัตว์เอ้ย อะไรมาจ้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 า อาชีจ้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 าว้ายแตกอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยแม่งกดกูจังหวะเหี้ยเงินนำหน่อยกดกูนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูบวกแม่งไรสัตว์ มาดิครับมาดิมึงก็มาดิครับมาดิ มาแล้วครับ1ตัว กูหิวหิวไหมล่ะหิวก็เข้ามาสิจ้า หิวไหมจ้าหิวก็เข้ามาสิจ้า เฮ้ย เชี่ย แตกเหี้ยกูแต่ดู เหี้ย เดี๋ยวโฆษณาให้จริงเหรอ ใจดีเกินน้องแพลวฝากกดติดตามให้ก็พอแล้วก็ดีอะ แต่พี่แตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมัวแต่คุยกับหนูเนี่ย เนี่ยมาตีแตกแล้ว ต้องยอมแพ้ว่ะ ก็ มันดีสนุกดีนะครับ เดี๋ยว น้องคนที่ชนะ inbox เข้ามาเลยนะครับโอเคป่ะ สักครู่เฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่นี่เฮ้ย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  โถดูนูนูมากเลย ดูนูนูมากเหรอดูนูนูมากเหรอดูนูนูมากเหรอไอ้หนู เลิกดูได้แล้วเลิกเอาเป็นสไตล์ตัวเองได้แล้วเอาเป็นสไตล์ตัวเองได้แล้ว เอาเป็นสไตล์ตัวเองได้แล้ว งงดิ ท่าเซียนผมมารู้จักหรือเปล่ารู้จักหรือเปล่า35คนดูเห็นหรือเปล่าท่าเซียนเมื่อกี้ คนที่เข้ามาติดตาม ผมมีไอ้นี่แจกนะโค้ดแจกให้นะครับพี่ ที่เว็บ Lucky Stone เข้ามา แต่ ต้องพิมพ์ไอ้นี่นะพิมพ์ข้อความเพจมานะ ผมว่าคนนี้เขาแบบว่าไม่ไหวจัดอะ ไอ้เหี้ย นี่เดี๋ยวเอง โอ้โหเอาด้วย อะไรนะพี่ขออีกที อย่าเคอ๋องเลยเฮ้ยสวัสดี60ไอ้58คนดูนะครับพี่ผมวางโทรศัพท์เลยผมวางสวัสดีสวยๆเลย สวัสดีครับ
โนโวตัวเก่า
ใครเข้ามาฝากกดติดตามให้หน่อยนะ
ผ้าบาง
ใครเขาแชร์ให้เนี่ยน่ารักจุงเบยเนี่ยคนเข้ามาอย่างเงี้ย เนี่ยไอคนเนี้ยน้องดูดิไปเถอะ เชื่อเหอะตาย นี่เดี๋ยวพี่ให้เขาวิ่งก่อนพี่ปล่อยให้เขาวิ่งก่อนเนี่ยเขาวิ่งไปอะแล้วเราก็ฟิกใส่อย่างเงี้ยเฮ้ยไม่โดนไอสัตว์ต่อยไม่โดน เนี่ยพี่บอกแล้ว ท่าเซียนพี่อะดูไว้น้องๆไม่ได้เห็นบ่อยๆนะท่าเนี้ยจริงๆเพราะไม่ค่อยมีคนท้าเล่นเท่าไหร่ ไอ้ยะ ผมต้องรีบจบแล้วแหละว่าคนดูอยากพร้อมที่จะตบผมเต็มทนแล้วแหละใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกนะพี่ คอมเมนต์ไหนอ่ะโอ้ไอ้หนู พี่จะหนีไปไหนครับเนี่ยพี่จะหนีไปไหนครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้ายเดินเข้ามารับหมัดไม่มีคนดีที่ไหนเขาทำกันแล้วน้องเอ้ยว่าปะ เฮ้ยเขามั่วแล้วเขามั่วแล้วหนูดูไว้นะหนูเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูว่ากูมั่วกว่าว่ะ เฮ้ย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 กูชนะ จบ จบ
Look into your eyes, I see the colors of your soul, and I recognize every single line, every single roadblock. We are two hearts that beat in time, and the towers looking down on us, blocking out the sun that we need. Maybe we can change our stride.